I pray to God, my heart, soul, and body, every single day of my life with every breath. I solemnly promise to try to live my life for you, oh Allah. You did revive my soul and shone your light into my heart. So please you.
สนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงอย่างมีพลังโดย สอบต.สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี ออกซ์แฟม และสหภาพยุโรป อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการรอมฎอนไนท์ช่วงเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ วันนี้นั้นดิฉันยังอยู่ที่บ้านส้มตำบลควนโนรีอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะคะ เพื่อพูดคุยกับผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์มัสยิดกรือเซะนะคะ ผู้ได้รับผลกระทบที่นี่นั้นเขาก็มีการรวมกลุ่มกันนะคะ ชื่อว่ากลุ่มบ้านส้มร่วมใจนะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือเยียวยากันเองในกลุ่มของผู้ได้รับผลกระทบ ทั้งในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ และเรื่องของการเยียวยาจิตใจ วันนี้นั้นดิฉันจะคุยกับคอลิยอฮาลีนะคะ ซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มของผู้ได้รับผลกระทบที่นี่ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมสลามค่ะ
ค่ะ คอลิยอจัดตั้งกลุ่มมานานกี่ปีละ
ตั้งกลุ่มมาประมาณ4 ปีแล้วนะคะ
4 ปีเนาะทำไมถึงรวมกลุ่มขึ้นมา
ก็เราอยากจะทำอะไรให้มันเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคือ ผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยไม่ต้องแบบงอมืองอเท้ารอให้ใครมาช่วยเหลือเนี่ยเราต้องรวมกลุ่มและก็คิดว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะเลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่รอดนะคะ หลังจากที่ผู้นำครอบครัวได้เสียไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคิดว่าการรวมกลุ่มเป็นสิ่งที่ดีอย่างน้อยเราก็มีการพบปะพูดคุย
ค่ะ
มันก็ได้เยียวยาจิตใจด้วย แล้วก็เสริมรายได้ให้กับครอบครัวด้วย
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ค่ะกิจกรรมที่ทำในกลุ่มแล้วก็ช่วยเสริมรายได้ให้กับเราเนี่ยเราทำอะไรบ้าง
ก็มีการปลูกผักปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ด้วยนะคะ แล้วก็ทำขนมด้วย เพราะว่า เราทำสองอย่างนี้เนี่ยมันก็สามารถลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้ แล้วก็
ค่ะ
ผู้ได้รับผลกระทบ แล้วก็ชาวบ้านที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ค่ะ
เราไม่ต้องไปเอาตังค์ไปเสีย ค่านู่นค่านี่เยอะแยะมากมายนะคะ
แล้วก็ กลุ่มที่เราจัดตั้งขึ้นเนี่ยแล้วก็ทำหลักๆคือทำขนม แล้วก็ปลูกผักเอาไปขายแล้วก็กินด้วยนี่นะคะรายได้ที่เข้ามาเป็นไงฮะ
รายได้นี่ก็อยู่ได้นะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยส่วนหนึ่งก็ไม่ได้ทำงานหลักก็ทำอาชีพนี้เป็นหลัก
อันนี้ถือว่าเป็นอาชีพหลักเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะบางคนก็มียางเล็กๆน้อยๆก็ตัดยางบ้างเสร็จจากตัดยางก็มาทำมาช่วยกันทำ
ค่ะ
ก็อยู่ได้นะคะเพราะว่าถือว่าไม่ต้องออกไปมาเลหรือออกไปไหนเลยก็อยู่แต่อยู่ในกลุ่มนี้ก็เลี้ยงดูตัวเองได้
สมาชิกกี่คนคะ
สมาชิกทั้งหมด15คนนะคะ
15 คนแล้วขนมที่เราทำเนี่ยไปขายที่ไหน
ก็ไปขายตามร้านน้ำชาบ้างแล้วก็ไปตาม เวทีสัมมนาต่างๆบ้าง
ค่ะ
แล้วก็อาจจะรู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่เวลาเขามีเวทีประชุมเนี่ยก็จะสั่งขนมจากเราเนี่ย
ขนมเรานะคะเป็นอาหารว่างเนาะ
ก็ได้ช่วยเป็นรายได้อีก
ค่ะแล้ว รายได้ที่เข้ามาต่อเดือนนี่ประมาณสักเท่าไหร่คะ
โอ้รายได้เนี่ยก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ตกประมาณเดือนละ 1,000-2,000 บาท
1,000-2,000 นะคะแล้วผักล่ะคะที่ปลูกแล้วก็เอาไปขาย
ค่ะ ผัก ก็บางวันก็ถ้าเราปลูกแล้ว สภาพแวดล้อมดีเนี่ยก็จะได้หลักพันเหมือนกันแต่ตอนนี้เนี่ยสภาพแวดล้อมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลย ได้ไม่ถึงบางครั้งก็ได้500 บาทอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คอริยอคิดว่าการรวมกลุ่มอย่างนี้เนี่ยมันช่วย ในเรื่องของการเยียวยาจิตใจเรายังไงบ้าง
ที่คอริยะทำมาตลอดระยะเวลา4 ปีคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ค่ะ
มันเป็นการเยียวยาจิตใจด้วยแล้วก็ ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นด้วยแล้วก็ความอบอุ่นในครอบครัวก็ดีขึ้นด้วย
ค่ะ คนที่มีส่วนส่งเสริมกลุ่มของเราเนี่ยมีใครบ้าง
ก็ช่วงแรกๆก็คือกรมนนะคะ แล้วก็จะหลังๆนี้ก็มีกศน.ด้วยที่เข้ามามีส่วนร่วม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ตอนนี้ก็ ทางสอบต.เองก็เป็นที่พึ่งได้อย่างดีนะคะ
ค่ะแล้วเมื่อเราเริ่มต้นหลังจากนั้นก็จะมีกลุ่มองค์กรภายนอกเข้ามาช่วยมากมายแต่จุดเริ่มต้นอยู่ที่เรา
ก็ ใช่ค่ะองค์กรต่างๆที่เข้ามาเนี่ยก็เยอะแยะมากมายแต่ทีนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับพวกเราด้วยนะคะว่าเราต้องการอะไรแล้วก็เราอยากเดินไปทางไหน เหมือนที่นี่เนี่ยเราเลือกแล้วว่าเราเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าแล้วเราจะทำให้ชุมชนของเราเข้มแข็งครอบครัวอบอุ่นนะคะ
ท่านผู้ชมคะการรวมกลุ่มของผู้ที่ได้รับผลกระทบนั้นทำให้เขามีความเข้มแข็งทั้งในเรื่องของจิตใจ ทั้งในเรื่องของอาชีพและก็ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวด้วยวันนี้นั้นรายการรอมฎอนไนท์ช่วงเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้เวลาหมดลงแล้วอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Oh Allah, I'm forever grateful to you. Whatever I say.